แอฟ ทักษอรให้ของขวัญวันเกิดต้นหอม ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องสำหรับนักแสดงพิธีกรชื่อดังต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์บอกเลยว่าช่วงนี้คือปังไม่ไหวแล้วมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวแม้จะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานต้นหอมก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่ตลอดเวลามีแฟนคลับติดตามเพียบเริ่มเข้าวงการในฐานะผู้ประกาศข่าวกีฬาก่อนที่จะมีโอกาสได้ขยับมาเป็นพิธีกรรายการฟุตบอลซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอมีความรักในการดูกีฬาหลังจากนั้นต้นหอมก็มีโอกาสลองงานอื่นๆในวงการบันเทิงมามากมายหลายอย่าง ล่าสุดต้นหอมโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อแอฟ ทักษอรมีของขวัญวันเกิดย้อนหลังเปิดกล่องออกมาพร้อมกับเหตุผลที่ให้สิ่งนี้แอฟบอกว่าออกเดทบ่อยมากก็คิดว่าน่าจะได้ใช้และคำพูดพีคๆประโยคเด็ดจากปากแอฟที่แซวต้นหอมว่าก็เลือกมาสักคนมีหลายสิบคนไม่ใช่หรอโดยต้นหอมระบุแคปชั่นว่าแฟนผมน่ารักจังเลยครับคู่จิ้นประจำกองแค้นแฮชแท็กแอปหอมแฮชแท็กต้องสอนเขามาใส่ฮาซะหน่อยแฮชแท็กฝึกเดินสายอินฟูแฮชแท็กขอบคุณนะบีเยิบเยิบท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียวยังไงก็ขอให้ต้นหอมมีความสุขมากๆเลยนะ